เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้นะฮะผมไม่ได้เข้าเกมมานานผมก็เลยเข้ามาในเกมแล้วก็อัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแล้วปรากฏว่าลืมอัดครับผมกดผิดนะฮะไม่ได้กดอัดเออแต่ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมา ฟาร์มปลวกกันนะครับตอนนี้ผมได้ทำการอัปเกรดนะฮะ มดของผมเนี่ยคือให้มีมดวิ่งตามยี่สิบห้าตัวนะครับผมแล้วก็ ให้มี ปักธงเนี่ยได้ยี่สิบห้าตัวเหมือนกันนะฮะคืออัพสองอย่างนี้เลยนะฮะผมนี่แล้วมาทดลองฟาร์มดูซึ่งผมเคยทำคอนเทนต์เนี่ยมา สองสาม รอบแล้วนะครับว่าเราต้องมีมดเดินตามเท่าไหร่ต้องมีปักธงเท่าไหร่มันถึงจะยืนฟาร์ม กับรังปลวกได้ยาวๆนะครับผมนี่ตอนนี้ผมก็ มาฟาร์มตรงนี้ได้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะลองฟาร์มไปเรื่อยๆไหม ผ่านไปสิบนาทีเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่ามันจะสามารถแบบทิ้งยาวๆเลยได้หรือเปล่านะเดี๋ยวสักสิบนาทีนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะไปสิบนาที อ่ะตอนนี้ก็ผ่านมายังไม่ถึงสิบนาทีนะมดของผมเริ่มตายไปเยอะเลยครับเพราะว่าฝนมันตกครับ ฝนมันตกมันทำให้มดเราเนี่ยเดินช้าแล้วครับผมแล้วก็เหมือนจะไปสู้กับปลวกไม่ทันนะผมต้องเอามดกลับแล้วอย่างนี้ ก็ ตอนที่มันยังไม่ตกนะถามว่ามันสู้ได้ไหมสู้ได้ครับผมแต่ก็มีตายบ้างนะครับอ่ะผมจะสรุปเลยนะครับผม <laughs> ต่อให้มดคุณเนี่ยยี่สิบห้าตัวเหมือนของผมเนี่ยครับผม หรือสามสิบตัวก็ไม่สามารถยืนได้ครับผมเพราะว่า ยังไงมันต้องตายอยู่ดีครับ ยังไงมันต้องตายอยู่ดีแต่จะตายน้อยตายเยอะนี่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลานะฮะ <laughs> ว่า อ่าผมเนี่ยผมทดลองดูแล้ว มดผมเนี่ยมันจะยืน มดมด มดที่เดินตามเราน่ะจะตายประมาณ จะตายทีละหนึ่งตัวหนึ่งตัวบ่อยมากแต่ว่ามดที่ยืนอยู่ธงอ่ะนานนานเลยแหละกว่าจะตายหนึ่งตัว แล้วตายหนึ่งตัวแล้วตัวที่สองก็จะตามมาตัวที่สามตามมาตามมาตามอะไรอย่างเงี้ยคือ มัน ผมว่าถ้าจะให้ดีนะ สามสิบนะ อัพไปอีกอัพอีกขั้นหนึ่งอ่ะสักสามสิบเนาะสักสามสิบเลยนี่อันนี้สามสิบอันนี้สามสิบนี่ฮะ น่าจะยืนได้ยาวๆแหละแต่ว่าถามว่าตายไหมมันก็ยังน่าจะต้องมีมีตายอยู่เหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันจะยืนได้ยาวกว่านะแต่ตอนนี้ถามว่ายืนได้ยาวมันก็ยาวอยู่แหละนะ มันก็เกือบสิบนาทีเลยแหละเนาะ อันนี้เกือบสิบนาทีเลยถือว่าถือว่ายืนได้นานกว่าเดิมอยู่อันอันเก่านี้ไม่ถึงสิบนาทีหรอกเราต้องเติมมดเรื่อยๆเติมนู่นเติมนี่เรื่อยๆนะอ่ะแล้วก็คลิปของวันนี้ก็ถ้าจบแค่นี้มันก็จะสั้นเกินไปนะวันนี้เราจะมารีวิว skin นี่ครับผมเป็น skin มดกระเทยนะฮะที่เราซื้อมาใหม่ เราซื้อแล้วเราอัดมาแล้วแต่ว่าเราลืมกดอัดนะฮะเราก็เลยไม่ได้เห็นตอนซื้อเราก็เลยมาดูตอนที่มัน ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือ skin มดกระเทยตอนแรกที่เราเลือกซื้อก็เรามี skin แบบ skin เอเลี่ยนที่แบบดุดันนะฮะโหดเออแล้วก็ skin ที่แบบโคตรเท่แล้วอะไรเงี้ย skin ที่โคตรเท่เราก็มีแล้วอันนี้เราก็เลยอยากได้ skin ที่น่ารักน่ารักแอบแบลแอบแบลบ้างแล้วก็เลยซื้อ skin นี้ครับ skin มดกระเทยเนี่ยฮะมา ก้นมันก็จะสีชมพูชมพูอย่างนี้ฮะอ่า นี่ฮะเป็นไงเวลาอยู่ด้วยกันเป็นฝูงเนี่ยมันก็น่ารักดีนะเท่ดีนะครับเป็นไงโอ้สวยดีเลย นี่ แล้วก็ราชินีก็จะเป็น คือมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายอะ skin เนี้ยแค่ตูดเป็นสีชมพูแล้วก็มีแก้มสีชมพูนะฮะเออก็ เท่ไปอีกแบบนะน่ารักไปอีกแบบนะมันไม่ได้เรียกว่าเท่มันน่ารักน่ารักนะเออ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองสู้ดูไหม ลองเอา skin นี้ไปสู้ดูไหมไปลองดูครับลุยครับผม ไป ลองสู้ดู ตืดตืดตืดโอ้โหพันเก้าแล้วเดี๋ยวมันจะได้อะไรเนี่ยโหดูฮะดูเวลามันมันเดินด้วยกันเป็นฝูงนี่ก็คือเท่นะ เท่ดีนะ เออดูดิ โคตรเท่อะครับ เรียบร้อยน่าจะชนะแหละพันเก้ายังไงมันก็จะชนะอยู่แล้วนะเนาะ ว่าเราเราแต้มเยอะกว่าเขาเยอะเลย นี่ โอ้มีแมงตดอยู่สามตัวครับ เดี๋ยวผมหาวิธีจัดการโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แมงตดไม่เดินออกมาเลยครับ ไหนวะ ไปเดินออกมาแล้วแต่ว่าเดิน เดินอยู่ทางนู้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้ ต้องสตันแล้วล่ะมับ โดนไหม โดนอะไรบ้าง เออโดนด้วงด้วยครับดีเลย เฮ้ยเฮ้ยแมงตดเขาแมงตดเขาอู้ไม่โดนสตันหนึ่งตัวชิบหายแล้ว ลุมกัดเลยแล้วกันจังหวะนี้ต้องรีบลุมกัดก่อนที่เขาจะตดรอบสองนี่ทันครับผม เดี๋ยวเราฆ่าพวกที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้กินแมลงก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวแมลงของเราเนี่ยจะไปฆ่ามันแล้วแบบจะโดนต้นไม้กินเอา เออเรียบร้อยแล้วก็กัดกัดเลยฮะกัดต้นไม้เลย ต้นไม้หนึ่งดาวไม่เท่าไหร่นะแต่ดูโอ้โหเจอไปเจอต้นไม้สามดาวสี่ดาวนี่โอ้โหคือเข้าใกล้ไม่ได้เลยเอาแมลงเข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้นี่มันงับอย่างเดียวเลยอะเร็วมาก เออ <coughs> เป็นไงความเท่ของ skin ที่ผมได้มาใหม่ นะฮะ ก็พอดีว่ามันไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะเกมนี้พอเข้ามาเล่นมันก็รู้สึกว่าแปลกๆนะภาพมันแปลกๆดีนะตอนที่เราเล่นบ่อยๆเราก็รู้สึกชินนะแต่ว่าพอแบบ เออว่ะไปเล่นเกมพึ่งที่ที่ภาพมันเป็น สาม ดี มากกว่าเกมเนี้ยเกมนี้ภาพมันจะออกแนวแปดบิตแล้วแบบเออก็ดูแบบ มันขัดขัดตาไงไม่รู้อะ <laughs> แต่ก็แปลกๆดีนะอืม แล้วก็เพชรมันเหลืออยู่สามร้อยห้าสิบอะครับที่เขาแจกมาตอนกิจกรรมผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยอ่ะซื้อ skin แล้วกัน ไหนๆแล้วก็ไม่น่าจะได้เข้ามาบ่อยๆแล้วล่ะเกมนี้นอกจากว่าเดี๋ยวมันมีอะไรอัปเดตนะฮะเดี๋ยวจะเข้ามาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะแต่ว่าไม่ไม่เลิกเล่นหรอกแต่จะเล่นอยู่แต่ก็จะ ลดน้อยลงนะเพราะว่าเราไปเล่นเกมอื่นอยู่ตอนนี้ฮะอ่า Pocket B อย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะหาเกมอื่นๆมาเล่นให้ในช่องเยอะๆเลยนะครับกะว่าจะลงวันละสองคลิปเลยนะก็กะว่าจะลงวันละสองคลิปนานแล้วแต่ไม่เคยทำได้สักทีเลยเพราะว่าขี้เกียจนะ <laughs> เออแต่ต่อไปนี้จะพยายามทำให้ได้แล้วกัน วันละสองคลิปจะมีคนดูหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะปัญหาโอเค นะ เดี๋ยวเราลง พี วี พี อีกสักตาแล้วกันเดี๋ยวสร้างมดเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกันอ่ะมดเต็มแล้วเดี๋ยวเราลง พี วี พี อีกสักตาหนึ่งนะไปดู skin สวยๆน่ารักน่ารักของเกม Pocket Ants โหทำไมผมไม่เจอแบบ แต้มเท่ากันเลยว่าจะได้เก็บแต้มทิ้งไว้ด้วยนะอันนี้แบบโหมันไม่ได้เลยอ่ะ มันได้ทีละสองแต้มเองอะครับ เออ ไป <coughs> น่าจะชนะแหละ ดีนะกิจกรรมเวลามีกิจกรรมแล้วเขาแจกแมลงพวกระดับแรนะ มันดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากเลยนะ แมลงที่แบบพวกแมลงตดอะไรอย่างงี้นะ เวลามีกิจกรรมแล้วแบบมันแจกแมลงตดอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากนะเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย จะหาแมลงตดมาเล่นได้ยากมากนะครับ เพราะแมลงตดเนี่ย มันต้องใช้ฟีโรโมนแบบ ระดับสูงหน่อยนะกว่าจะอ่า summon มันออกมาได้นะมัน มันมีโอกาสเกิดยากอะ่ะ ถ้าไม่ดวงดีจริงๆอ่ะก็ไม่ได้เล่นอ่ะ ตอนผมเล่นใหม่ๆโอ้โหไม่ได้เล่นหรอกแมงตดด้วงอะไรเงี้ยไม่มีทางได้เล่นครับเพราะว่าฟีโรโมนเรากากเกินอ่ะ นะแต่พอแบบ พอแบบมีฟีโรโมนดีๆแล้วก็ยังยากอยู่นะที่จะที่จะสุ่มมันเจอนะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับไปลงลงหลุมลงหลุม อ๋อเอาเอามามันเอาผีเสื้อมันเอาโมนาดมาไว้ในนี้นี่ทำไมอ่ะเพื่อนมันใช้งานไม่ได้ อ่ะ จบเกมฮะ โอเค เดี๋ยวเราตั้งค่าแบบ ตั้งเป็นทีมป้องกันไว้ก็เหมือนคนจะเล่นน้อยลงนะเกมมดผมสังเกตได้นะเพราะว่าผมเข้ามาในเกมเนี่ยแต้มผมที่จริงมันจะลดต้องลดเยอะกว่านี้แต่ว่าดูเหมือนมันลดอยู่แต่มันลดไม่ค่อยเยอะนะ นะผมเล่นไว้ สองพันห้าร้อย นะผมไม่ได้เข้าประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่จริงมันต้องโอ้โหลดลงไปเหลือ สองพัน หรือว่า สองพันหนึ่งร้อย อะไรเงี้ยแต่แบบมันยัง สองพันสามร้อย อยู่แสดงว่ามันลดน้อยมากโอเคเดี๋ยวเราตั้งเป็นทีม ทีมแบบ ทีมป้องกันของเรา นี่ นี่ตั้งเป็นทีมป้องกันไว้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เราก็จะ แต้มลดไม่เยอะนะฮะตอนที่เข้ามาในเกมตอนที่ไม่อยู่มีคนมาตีเนี่ยแต้มเราก็จะลดไม่เยอะถ้าเราตั้งทีมแบบ สำหรับป้องกันไว้ นะเชื่อผมผมเรียนมา นี่นี่คือนี่คือเซตป้องกันสำหรับผมนะไม่รู้มันดีหรือเปล่าแต่สำหรับผมไม่คือดีที่สุดโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เดี๋ยวเกมนี้มีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ช่องวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย